สวัสดีครับผม LOEB TV นะครับ ผมจะมาประกาศโปรโมทช่องของ A Gamer นะครับ A Gamer
ไอ้เคเบิล
<laughs> นะครับนี่นะ ว่าอย่าลืมกดตัวนี้นะครับ
ตัดไม่ได้
ไม่ใช่กดตัวนี้ครับ กดตัวนี้ นะ ครับ อันนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม
ไปที่ channel
ไปที่ Channel อันนี้ด้วยคือ Channel ใครวะเนี่ย
เพื่อนกูบอกได้ไง มันเอ็นเกมเมอร์
อย่างนี้ N Gamer ใครไม่รู้กดอันนี้นะครับ พอเข้าไป M Gamer นะครับ เราก็กด dislike นะครับ <laughs> แล้วก็ไปพิมพ์ว่า
กาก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 
กากมากมากๆนะครับ นี่กูจะมาป่วน channel เขาหรือเปล่าวะ
โอเค
โอเคเรามาเล่นกัน
มาเล่นกันเลย
วิธีการเล่นอะไร
วิธีการเล่น
มึงไม่มีใบวะ ว่า
มันยี่เกียจพูดนั่นเลย
อะไรวะเนี่ยกูโดนตบ มันไม่ได้เล่น ROV นะครับ นี่ แล้วอย่าลืมกด อันนี้นะครับ ช่องผมด้วยนะครับ นี่ อย่าลืมกดตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ครับตัวนี้ครับ แล้วมันมาสองคลิปได้ไงวะเนี่ย อ๋อ รูปเดียวกัน <laughs> กูงง เดี๋ยวผมจะทำรูปใหม่เป็นโรบ็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็แมวกำลังจะกลืนนะครับ เข้าใจ
หยุดคลิปเนี่ย
เฮ้ย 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 ป่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ เอ้ย ชิบหาย ชิบหาย